ไปฟังข่าวดีกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมคะต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เรื่องของการสร้างอาชีพเวลาเราจะให้คนมีอาชีพให้คนได้มีงานทำมันต้องเริ่มมาจากสิ่งที่เขาถนัด
ครับ
อ่ามันจะเป็นการสร้างเรื่องของแรงบันดาลใจในการทำมาหากินได้เป็นอย่างดีนะคะโดยอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ค่ะนายวิศิษฐ์ ศรีสุวรรณนะคะพร้อมกับคณะได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมสหกรณ์การเกษตรท่าบ่อจำกัดค่ะไปที่อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะคะซึ่งดำเนินธุรกิจในลักษณะที่เรียกว่าตอนนี้นะคะปัจจุบันเขาบอกว่ามีสมาชิกกว่า ห้าพันเจ็ดร้อย คนเป็นการส่งเสริมอาชีพสหกรณ์ความหลากหลายตามความถนัดให้มีรายได้เพิ่มขึ้นสิ่งที่ยืนยันได้อย่างชัดเจนคือเงินฝากณสิ้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมามีกว่าสองร้อยแปดสิบสามล้านบาทเพิ่มขึ้นจากปีก่อนเนี่ยกว่าเจ็ดล้านสามแสนบาทนะคะทางคณะลงพื้นที่ไปเยี่ยมสมาชิกสหกรณ์การเกษตรท่าบ่อเนี่ยเป็นแปลงเกษตรผสมผสานประมาณสิบสามไร่ค่ะของนายสุนทรกับนางบุญปองเสนาคำอยู่ในตำบลหนองนางนะคะเคยผ่านการทำไร่อ้อยไร่มันสำปะหลังมาแล้วแต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จรายได้ก็ไม่เพียงพอกับรายจ่ายเลยเปลี่ยนวิถีการผลิตจากพืชเชิงเดี่ยวมาสู่การทำเกษตรแบบผสมผสานค่ะตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเข้าสู่ปีที่ห้าคุณภาพชีวิตดีขึ้นตามลำดับนะคะเกษตรกรยึดแนวทางตามศาสตร์พระราชาก็คือปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกเหลือกินก็นำไปขายเกษตรผสมผสานแปลงนี้ก็เลยมีพืชหลากหลายมากมีทั้งไม้ยืนต้นไม้ผลอย่างเช่นฝรั่งมะม่วงลิ้นจี่มะพร้าวมะขามมะนาวส้มเขียวหวานเอาดิฉันหิวแล้วนะคะอะโวคาโดลิ้นจี่เยอะมาก
เออ คุณหิวจริงๆ <chuckles>
เเขาบอกว่ามีคนเคยหาว่าบ้า
เออ
เออปีที่แล้วเนี่ยขายได้ทะลุ หนึ่งหมื่น บาทฝรั่งกิมจูปีหนึ่งเก็บผลผลิตสามรุ่นตอนนี้ทำเงินนับแสนบาท
โอ้โห
ยึดแนวทางเกษตรอินทรีย์ปรากฏผลผลิตรสชาติหวานอร่อยตอนนี้ลูกค้ามั่นใจขึ้นมากมีเท่าไหร่ก็ไม่พอขายค่ะนอกจากนี้นี่ที่เห็นอยู่นะคะเลี้ยงปลาบึกในบ่อด้วยอายุประมาณสักหนึ่งปีแล้วก็ในบริเวณเดียวกันทำคอกไก่ไข่หนึ่งร้อยยี่สิบตัวออกไข่วันละหนึ่งร้อยสิบฟองเฉพาะไข่ไก่วันหนึ่งขายได้เนี่ยอย่างน้อยๆสามร้อยบาทมีแล้วนะคะเรียกว่าเท่ากับค่าแรงขั้นต่ำมูลไก่เอามาเป็นอาหารปลาในบ่ออีกแม่เบื้องหลังความสำเร็จค่ะเขาบอกมาจากการเข้าถึงแหล่งทุนของกรมส่งเสริมสหกรณ์ส่งเสริมสหกรณ์โดยสหกรณ์การเกษตรท่าบ่อจำกัดนะคะสนับสนุนเงินกู้แล้วก็ปัจจัยการผลิตกว่าหนึ่งล้านบาท
อืม
อธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์บอกว่าการส่งเสริมอาชีพแบบนี้นะคะมีราวสองร้อยคนแล้วค่ะแล้วก็ขยายผลนะคะไปยังสมาชิกทั้งอำเภอกว่า ห้าพันเจ็ดร้อย คนคัดเลือกคนหัวไวใจสู้เป็นแกนนำมีโมเดลกิจกรรมต่างๆมีบัญชีครัวเรือนจะเป็นตัวตัดสินว่าพืชตัวไหนไม่ทำเงินก็เปลี่ยนใหม่ทันทีฟังเสียงจากท่านอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์เพิ่มเติมค่ะ
อย่างในสวนนี้ครับก็มีต้นไม้หลากหลายมีลิ้นจี่มีมะพร้าวแล้วช่วงนี้ที่เป็นรายได้ แบบเร็วๆก็คือพวก ฝรั่งนะครับฝรั่งกิมจูเนี่ยสามเดือนเก็บได้ครั้งสามเดือนเก็บได้ครั้งปีหนึ่งก็ร่วมแสนบาท นะครับอันนี้ก็เป็นเป็นเป็นโมเดลหนึ่งที่สหกรณ์ก็จะขยายผลต่อในในบรรดาสมาชิกของสหกรณ์นะครับก็ค่อยๆขยายไปโดยคัดเลือกสมาชิกที่เป็นกลุ่มหัวไวใจสู้ครับคนที่พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนชีวิตตัวเองมาสู่การเกษตรวิถีใหม่ครับ
นี่นะคะสำคัญเลยนะคะมีไอเดียนะคะหัวไวใจสู้แล้วต้องมีเงินทุนด้วยนะคะก็
ครับ
ทำให้เกษตรกรมีรายได้เนี่ยแต่ละวันเห็นไหมขายไข่ไก่อย่างเดียววันละสามร้อย